สวัสดีครับพบกับช่างอาร์มอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ฝาหลังนะครับ รอบนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผมทีละส่วนทีละส่วน ก่อนอื่นเอาอันนี้ก่อนนะครับก็แบต ก็แบตต้องออกก่อน แล้วก็สายลำโพง แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า <coughs> แล้วก็กัดน็อต <coughs> ขันน็อตออกทุกตัวเลยนะครับ
แกะแม็กไปไหน
แป๊บนึงนะ อยู่ที่ผมนี่แหละ เนี่ยอยู่ทั้งสองอันนะ
ครับ เสร็จแล้วขันน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้
ไอ้ใบมันไหนอะ ใบเนี้ย ใบไหนวะ
จริงเหรอ
เออ เนี่ยมันยับไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันมีอันนึงอะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตรงนี้
<coughs> ใช่แล้วครับผม
อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยยัง
ยังยังอีกตัวนึง
เหลืออีกหนึ่งครับ
<coughs> แล้วก็ยกขึ้นเลยครับผมง่ายๆชิวๆนี่นะครับ
เรียบร้อย เป็นการแกะแบตนะครับ
ประมาณนี้ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับ
ด้วยค่ะ